สวัสดีปีใหม่ครับ
นี่ค่ะไง ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอะไรนะ
นับถอยหลังเข้าดาว
ใช่ค่ะ เราแต่งเป็นกวางนะคะ ใส่ชุดเลยนะชุดนอนนะคะ ทุกคนอย่ามองว่าชุดอะไรนะ แล้วก็มีพลุไม่มีปืนด้วยค่ะอุ้ย
ปืนมาทำไม
มีปืนค่ะ อันนี้นะคะคือติ๊กเกอร์นะคะ ที่เราแปะกระดาษแล้วก็ติดนะคะแบบนี้ นี่คือรีบโชว์เลยนะคะ เดี๋ยวหมดค่ะ อะไร
อ้าว
พร้อมนะคะ
โอ้คนจะพูดแล้วเตรียมตัว สิบเก้าแปดเจ็ด
ทำไง
หก
นี่เก็บไม่เป็นนะขอเล่นหน่อย
ห้า
โอเค
สี่สามสองหนึ่งสวัสดีปีใหม่
ดึงไม่ขึ้นอ่ะ
หนึ่งเย้ เอามาอีกเอามาอีก
เก็บของก่อนพี่ยูไม่เก็บอะยู
อ้าว เอาเอามาเก็บเอามาก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บอ้าว
ขอสีขอเขียวไม่เอาเหลืองพวกตะกี้ถูกใจใจหายเลย
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
สวัสดีปีใหม่หนึ่งสองสาม เย้
โอ้
happy กันทุกคนนะครับบ๊ายบาย
โอ้ขวาโอ้บ๊ายบายค่ะมั่ว